6นะครับ2ตัวล่าง46นะครับผม
เอาเลย
หวยมากเมื่อไหร่ก็แม่ไอ้ลอตเตอรี่นั่น
มาวันที่ 6 วันที่ 5มันมาแล้วล่ะแต่มันบ่คู่กันเขาก็เลยพัดให้เป็นวัน
วันที่ 6
อืม
ที่ 6 6 กับ 21ของ
อ๋อแม่สิไปเอาลอตเตอรี่
อืม
เดือน
6อ๋อเอาทุกมือนี่เขาเลื่อนบ่แม่เขาเลื่อน
บ่ไอ้ทางกล่องฉลากบ่เลื่อนแต่คนกดหวยกดบ่ได้
อ๋อ
บ่พอลูกค้า
เพราะว่าลูกค้าจังซี่เลยเนาะ
ของเขาบ่ได้เลือดแต่คนซื้อหลายเนาะ
คนซื้อหลายคนถูกหลาย
แมน
ค่ะ
ของแม่ต้องรอจากคอวันสิมาวันที่6นี่เลขมาแล้ววันที่5แต่ว่าเป็นล็อตของศรีสะเกษเขาจองส่งจากศรีสะเกษมาให้ไปรษณีย์เฮาอีกเทื่อนึง
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เป็นวันที่ 6เอาเฮา
เขาคาถารับเนาะ
อ๋อ
กระถาเอา
ค่ะแต่
เอ๊ะ
แต่ว่าเงินในใจไปหมดแล้ว
ว่าก็
อ๋อแม่
อืม
จนเขาว่าป้าเจ้าคือกาได้กาเสียงวดละ
ไปจ้ะ
แม่เราใจเด้
50,000
เนาะ
แต่ละงวดคือเราต้องจ่ายไว้เลยเนาะ
จ่ายแล้วเด้ 52,800จ่ายแล้วเรียบร้อย
โอ้
ค่ะ
แล้วไปเอาใส่คำแม่ที่นี่
ไปเอาอยู่หน้าโรงเรียนสปคบ้านเขาอยู่หันแต่ว่าเขาคนบ้านขมินนี่เขาคนบ้านขมินเซียวก็พ่อ
โอ้ใครอยู่มันบ่ มันบ่ไกลเนาะแม่
แล้วก็ไปเอาหันเขาไป
เขาเจ้าทีมงานเดียวกันเขาเจ้ารู้จักกันเนาะ
เขาไปเอาจากไปรษณีย์มาให้แม่ แม่บ่ไป
อืม
อืม
ไปรษณีย์ไปอยู่บ้านเขา
ครับ
ตรงหน้าประตูโรงเรียนสปคเลยแต่ตรงกันข้าม
ตรงข้ามเลยบ่ครับ
ตรงกันข้าม
จ้ะ
จนคนว่าป้าเจ้าคือกาใจแสนกว่าต่อเดือนให้เขาไว้ มันสิไปใส่คนเฮาบาปกรรมมันก็อยู่หั่นล่ะเจ้าจะเฮ็ดเจ้าก็เป็นของเจ้าเองดอก
เอา
เจ้าบ่เอกภาพอยู่
แม่เก่งอยู่เด้เพราะว่าต้องให้เงินไป
เก่ง
มือออก
ก่อนเด้เพราะว่ามันใจวัดใจเนาะเพราะว่า
เนาะใจวัดใจ
มือออกเนาะแม่เห็นพระธุดงค์เพิ่นเดิน
อืม เป็นจังไดแม่
ผ่านจากนี่ละไป
ค่ะ
แม่บ่มีเข่าเพราะว่าแม่บ่หุงข้าวมือนั้นมือเล็กออก
อืม ค่ะ
แม่เหลืออยู่120ใบมือออกเด้
อืม
ครับ
แม่ก็เลยว่าจกเงินว่าไอ้ว่าพระอาจารย์ลูกหลานบ่มีข้าวสิใส่ปัจจัยเพิ่นเลยว่าบ่ต้องใส่ดอกปัจจัยอาจารย์บ่รับ
อืม อืม
คิดดีทำดีมีโชคเองแม่นคำเพิ่น
โอ้เพิ่นให้พรติแม่คนลูกแต่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ให้บ้าน คิดดีทำดีก็มีโชคเองเพิ่นบ่รับเด้
ค่ะ
เพิ่นย่างผ่านไปฮอดบ้านใหญ่สิออกอยู่ร้านค้าอีทางออกหั่นไหม
ค่ะ
เขาใส่บาตรแม่ก็ใส่แต่แม่เอาปัจจัยใส่เพิ่นบ่รับ
อืม ค่ะ อืม
เพิ่นบ่รับเพิ่นว่าคิดดีทำดีก็มีโชคเอง
เพิ่นบ่ให้ใส่เด้เนาะ บ่เอาปัจจัยก็บ่เอา
ตามจริงพระธุดงค์ รับเด้บางคน
บาง องค์นี่รับเด้
บ่รับ
อันนี้อายุประมาณใส่แม่พระธุดงค์ที่แม่เห็น
ใส่ จักเพิ่นย่าง
อืม
เฒ่าไปแม่
พระเฒ่าเติบแหละ
เฒ่าเติบแล้วมันบ่
เพิ่นย่างผ่านนี่ไป
แต่ว่าหนูเคยไปอยู่ทางไปบ้านหนูมีผู้หนึ่งอันอยากนิมนต์เพิ่นนั่งรถเพิ่นก็บ่นั่งเด้
เพิ่นบ่นั่ง
แต่ว่านี่คือของแท้
ถ้าของ
เกิบ
เนาะ
ประเทศนี่คือนางเลยบ่
ก็บ่ใส่เด้
เกือบเขาผู้ใส่หนูเห็นนั่น
แล้วก็งวด
อ๋อ
ไปย่างไปทางบ้านหนูนั่น
นั่นก็ ไอ้แต่งวดนั่นไอ้
หนูผัดสิตนเพิ่น
งวดออก 5544นั่นเพิ่นขอปัจจัยอีหลีแต่เพิ่นก็บอกถืออยู่หน้าออมสินมา3คน
บ่ บ่ โอ
เพิ่นว่าสิ้ไปเลยเอ็ดขอไอ้ ทำบุญปัจจัยน้ำแน่คนละ100 200พอค่ารถ พอใส่ยาให้เพิ่นเลยวางใส่อย่าลืมเด้อ
บ่
544ลูก
เอ้า
แล้วก็อีนางอยู่ข้างๆซื้อมอนบ้านน้องแสงว้ายยายเจ้าอย่าไปเชื่อนะมีแต่พระปลอมทั้งนั้นละใจเฟเลย
<laughs> บ่ได้ซื้อซะเรื่องนั้นน่ะนะ
วันเกิ ดลูกสาวใหญ่พ่อลูกสาวผู้นี้พ่อเกิด 544เดี๋ยวคนแรกของโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ มันออกสามตัวบ่แม่นบ่ฮอนั่น แม่เว้าให้ฟังอยู่
544 นั่นล่ะมันบ่มีดวงอันนั้นอย่าไปโทรเพิ่นเถอะอันนั้นก็ให้แม่น
จ้ะ อื มมีคนทักเนาะเฮาเลยบ่เอาซ้ำเนาะแม่เนาะ
อาจจะมีคนดัก ก็มือโอ้เห็นเนาะก็อยากทำบุญเฮาก็บ่มีข้าวมีหยัง
จ้ะ อื ม
เพิ่นว่าพระอาจารย์บอกรับปัจจัยเพิ่นว่าแต่ว่าคิดดีทำดีก็มีโชคเองแม่นคำเพิ่นนี่เลย
ค่ะ จ้า
ไว้ก็สิคิดว่าสิได้นะ
จ้าแม่
เลขชุดเลข90นี่บ่มักเด้
งวดนี่
งวดบางหันบ่มักเด้กับ 18ก็บ่มักเด้
งวดบางหันละ
คือ เลขเงินมันเหลือจากซื้อเลขเหลืออยู่100 ก็เลยว่าเอ้าไอ้
จ้า
กุ๊กเขาซื้อกุ๊ก เงิน100นี่ตีมาเลย18 81นี่ ก็เป็น4คูณ100ก็ได้25 บาทก็สร้างมัน
อืมก็ได้25ก็ยังใครก็บ่ได้ได้ล่ะเนาะแม่เนาะ
ไอ้ 90นี่ก็อ้าวลองมันก็น่าว่ะนะ
ค่ะ เพราะว่าแม่บอกสามตัวมันนั่นถ้าตัดเลน
เออ
ต้องตัดเลนเลย
มันก็เป็น 90
ตัดเลน
เนาะแม่ต้องตัด
เนาะแม่เนาะ
90
เลนนะ
ค่ะ
91 มันสิเป็นอ๋อ
ถ้าบ่ตัดเลนก็บ่ได้เด้เนาะ
แมนแมน
วันนั้นนะ
ต้องตัดเลนแต่ว่าเลนมันก็บ่หลายตัดเลน
แมน
มันเลข
เพราะว่ามัน
แต่ว่าตัวเลขของเฮาก็ออกมาจากคัมภีร์เฮานี่แหละเนาะ
098
ออกจากกระบี่แม่มัดแม่บ่ได้ไปดึงใส่
แม่เนาะ
ถ้าพี่แม่มันคัก
แม่ยังบ่ได้ไปใส่ยักเทือ
บ่ได้ไปเล่นในโทรศัพท์โซเชียลคือเพิ่นเด้พี่น้อง
บ่มี นี่มีกระพายอยู่อันเดียวนี่ไว้แต่รับ
โอ
อีหยังนี่ไว้แต่รับลูกโทรมาจากหาดใหญ่นี่
้นี่เด้อพี่น้องครับมีแต่แบบเมียนนวลนะครับปุ่มกดนะครับของแม่
เพราะว่าบ่กล้าย่าน
ต้องดูแลระวังพร้อมเนาะแม่เนาะคันแบบเป็นไอ้กดมันก็อันตรายบางเทื่อก็เทื่อกดผิดเด้
ย่าน อันตราย แต่ว่า บ่มีจะมีผุนหลายเครื่องผุนจะเล่นบ่เป็นผุน
โอ
โอ้
พุ่น
ว่าบ่แม่นธรรมดาเด้
้ บ่ธรรมดา
เล่นบ่เป็นมาซื้อมาให้ลูกลูก
มีอยู่แต่ว่าเล่นบ่เป็นให้น้องมิ้วไปเล่นไอ้การ์ตูนเบิ่งหนังเบิ่งหยังสิบ่
เล่นบ่เป็น
เพิ่นหัก
น้องนิ้วก็เล่นว่าเป็นกดไอ้หน้าจอมันบ่มีแสงมันต้องไปร้านก็แกะอยู่เรื่อย
บ่ เอา เฮ็ดได้อยู่บ่เนี่ย
เฮ็ดได้มันกดโตนั่นมัน้ซื่อๆมันเป็นล็อกมันบอกมันซื่อๆมันบ่มีหน่อยเครื่องได้อยู่นี่
โอ อ๋อบอกเจ้าของ บ่ เฮาหัก
นั่นล่ะเอาให้แคนๆ
เฮาหักบ่สะดวกที่จะไปเล่น
นั่นล่ะ
แม่น
จังซั่นเนาะแม่เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้อง
แขนเด้อ แม่บอกว่าแขนครับนี่
เอาอันนี้ล่ะ
เอาอันนี้ล่ะเอาจาก
ถอดให้ก่อนมือแล้วมันจังบ่ได้หลอกผู้ใด
แม่มันบ่ได้หลอกเดี๋ยวเขาห้าม
ได้รอบผู้ใดครับนี่เด้อ
นะคะ
ไปลอกเขามันสิมีเรื่องมีราวกันอีก
ถ้าพี่น้องอยากซอยก็คือซอยซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าคันไผอยากซอยก็ทักทายแอดมินมาก็ได้เนาะ
แม่นครับ
เทื่อเฮามาก็ผู้นั้นซื้อตัวนั้นตัวนี้ว่าก็จัง
แม่ก็ย้ำให้แล้วนะครับก็คือว่าเด่
นั่นถามให้นะคะ
น 9กับ7นะครับถ้าเป็น3ตัวก็903นะครับ903 503 703อัน
อันนี้คือเขาขึ้นลงแล้วนี่
ขึ้นลงเลยเนาะแม่
นี้แม่ขึ้นลงเพื่อไว้แล้วแม่นบ่
ขึ้นลงเพื่อไว้แล้วนี่
นั่น แม่รับ เฮ็ดลัดทุกทางนะครับเฮ็ดจะได้บองใดกับบ่มีแปลวนะครับแปลวหมายถึงว่าหู้ออกนะครับ
ก็คือจังงวดบางหันดิ
นะ
ก็บอกไปแล้วก็ให้ขึ้นให้ลงเอาแต่
ครับ
จ้ะ
พระผู้เพิ่นอยู่นครสวรรค์โทรมาแม่ก็ให้189
ค่ะ
ก็ไอ้089
189 ครับ
แต่ว่าแม่บ่ได้ให้ว่าแม่ให้แต่พวกโตไป089
ครับ
แมน
แต่ทางคุณแม่ให้ไป 189ก็มันก็อยู่ในอันเดียวกันหมด
ครับ มันก็อันเดียวกันกับเฮาสลับไปสลับมาแม่นบ่แม่
มันก็มันสลับไปสลับมาล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขไอ้ที่เฮาไอ้คำนวณมาบ่แม่นเลขฝัน
แม่น ว่าแม่นเลขฝันเลขคำนวณออกมาจาก
เลขคำนวณจากดวงดาวนะครับ
จ้ะ
จักปีจักศาสตร์มันก็อยู่ของมันนั่น
อันนี้ก็คือ อันนี้คือสูตรดวงดาวของแม่นะครับผม
สูตรดวง บ่แม่นสูตรผีสูตรหยัง
แม่บอกว่าเฮ็ดจังใดก็
อยู่คือเก่า
ตัวเองเนาะ
คือเก่านะครับได้คือเก่าตัวเก่านะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็ให้ก้อนหมูก้อนพวกเลยนะครับต่องวดมื้อนี้วันที่2เมษายนพุทธศักราช2567เมื่อวานนี้เลขออกวันที่1เมษายนนะครับ2567เฮากับมาต่องวดวันที่ 16 เมษายน
ไปมาจากไสมาจากอาจารย์น็อตบ่
บ่หนูบ่ได้ไปโดนแล้วได้แม่
2567นะครับผม9 15กับ 17 157 3ตัวแม่
17 15 ฟันเม็ดเดียว5115
จ้ะ
แมน
ก็ใกล้เคียงของเพิ่นอยู่ดอกว่าเลขหนึ่ง
ก็ใกล้เคียงอยู่ครับ
ใกล้เคียง
แต้มเดียวเนาะแม่เนาะสั้นก็ถูก เพราะอาจารย์นอดก็เลย นี่ก็แต้มเดียว
เราคนสิแยกนะ
หึแม่น
อ๋อ
เราคนหมู่เก้า
จ้ะ แม่นแม่
บอกครับ
แม่เราเป็นหมอลำพ่อ
บ่
อ๋อ
พ่อเราเป็นหมอดูบ่
แม่นค่ะแม่น
บอกครับ
ฮู้อยู่เด้
เฉพาะดวงเราจะมาทางนี้เนาะพอ
เพราะว่าไอ้
เป็นผู้ไอ้โห
เพิ่นถ่ายทอดวิชาให้เด
เราอีกอ้ย่างหนึ่งคน
ค่ะ
โหราศาสตร์
ไอ้ขายนี่ไปเอาที่ถือ
ค่ะ
ขายหมู่เก้าไปเอาที่ถือสมัยก่อนมันถือแต่ที่แถว
แม่นมันที่อันนั้นเมียละอันเมีย
ครับ
ที่
เล่าอันเด้เพราะว่าอันแม่เล่าก็อยู่ตรงข้ามแม่เฒ่าเล่านะ
แล้วยายไปอยู่พุ่นไป
แล้วคนมีบุญเนาะอาจารย์น็อตเนาะ
แต่ตอนยายไปใหม่ๆเรายังบ่ทันได้มีหยังเด้
แม่นค่ะ
แล้ว
อืม
ตอนตาบ่ทันได้ตาย
เดี๋ยวนี้โอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ต้องพูดถึงแล้วแม่เพิ่นคนละชั้นกันกับเฮาแล้ว
แต่ว่าของเพิ่นเขาดูคือลาวเด้อ
ค่ะ
ลาวงวดว่าหันกับเขาเด้อของเพิ่นว่า
บ่ของเพิ่นน่ะ
แม่น
เขาเว้าอยู่ของเพิ่นเขาแต่ลาวเขาดู
อืม
ค่ะ
อยู่
ค่ะ แม่นอยู่เขาดูสามตัวก็แตกเนาะแม่เนาะ
ของเพิ่นเขาลาวดู
นะคะ
อันนี้แหละเด้อจ้ะเด้ออาสุผู้สุคนให้ได้อยู่เด้อ
พี่น้อง
อ้าว
ให้โชคให้หมานเด้นี่ให้ก้อนหมู
งวดนี้เด้
ให้ก่อนหมู่
นี่แม่
เฮ็ดจังใดก็มา
ให้ก้อนหมูเนาะแม่เนาะบ่แม่นว่าเว้าได้นี่
เน้นล่างให้แน่แม่ล่างคำสุดท้าย
ล่าง 46
น่ะ
กลับในเด้อ64
โอเคครับ
303เน้นเทิงไปเลย
นี่เอาฟังเอา
03 เน้นเทิงไปเลย
FC ฟังเอาเด้อครับฟังเอา03บน นะครับ
ห่อนเครื่องห่อน
ข้างหน้าก็จับใส่เอา 90 903 503 703
แม่น กะพวกเขาเสีย90 09 03 30ก็ได้ก็แล้วแต่เฮาสิจับใส่
ครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวพ่อบอกพ่อกันใหม่นะครับเด้อครับผมอ่ะสวัสดีครับอ่ะคุณแม่ครับผม
จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆครับแม่
จ้าจ้า
ท่านผู้ชมนะคะก็ขอบคุณคุณแม่พินมากๆนะคะ
อาจารย์มาไป ลงผักอาจารย์มาไป
ที่แบ่งปันแนวทางเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดู เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ด้วย
ขอบคุณนะครับแม่เด้อ
จ้าจ้าลูกจ้า
ครับ
จ้า
ขอให้โชคให้หมานคือเก่า
นี่เอาไปนั่นแม่
ถูกหลายๆใบได้หลายๆใบก็นี้เด้อ
ให้แม่โชคให้แม่หมาน
งว ดก่อนเก็บไว้แล้วก็จะคนไปขาย
จ้า ขอบคุณ FC ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
7117
พี่กลับกันนะ
นะคะ
จ้า
สวัสดี
ใครอยากอุดหนุน
จ้าจ้า
ครับ
ยายพินก็ทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะคะ